สวัสดีค่ะ ปั่นจักรยานยังไม่ได้ออกกำลังกายเลย หาเรื่องกินละ เราหาเรื่องกินกันดีกว่า ระหว่างทางก็เดิน ขี่จักรยานมาก็มี ก็มีของขายเต็มเลยนะ มาดู
นู่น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 
มาดูเมนูอาหารเช้า โอ้มีนก วันนี้มีคนเล่นนกเต็มเลยสวัสดีค่ะคุณเมียว
นกคอนกคอ มาคอ
สวัสดีค่ะ ไหนเรียกก่อน พุดดิ้ง
นู่นนู่นมาคอมาแล้ว
พุดดิ้ง เดี๋ยวเรียกมา ก็จะมี สวัสดีค่ะครูเมียว วันนี้จะเป็นวันอาทิตย์ ใช่ไหมคะ วันอาทิตย์ เอ่อ วันหยุดสุดสัปดาห์ อ๋อ มีเสียงนก เพราะว่ามี มีนักเลง เขาเรียกว่าคนนักเล่นนก ไม่ใช่นักเลงนกเนาะ คนเล่นนกอะค่ะ เขามาเอานกมาฝึก
นกแก้วมาคอ
เป็นนกแก้วมาคอ
นกแก้ว
วันนี้มีคนมาเที่ยวด้วย ฮัลโหล
สวัสดีครับ
นี่ตัวนี้ ฮัลโหล น้องติม
ถ่ายถ่ายถ่ายเห็นเห็นเห็นเนี่ยนกเลยนกธรรมชาติ
มีนกกระยาง
นี่นกธรรมชาติ
นกกระยางธรรมชาตินะคะ วันนี้สายนิดนึง ก็แดดจะร้อน แต่ก็ยังเย็นอยู่ นกกระยางธรรมชาติ นกกระยางเต็มเลยอะ่ะ เต็มเลยเห็นไหมคะ เห็นไกลๆไหมคะ สวัสดีค่ะคุณเก๋ นกกระยางเต็มเลย ก็วันนี้ก็ไปมีร้านค้าอยู่ตรงนู้นนะคะ ก็จะมีคนขี่จักรยานเข้ามาชม เอ่อ เข้ามาขี่ เข้ามาปั่น ก็คือจากนี่ จากหน้าปากซอยจนถึงมอเตอร์เวย์นะคะ ประมาณสามกิโลไปกลับก็หกกิโล ก็นะเขาก็เห็นปั่นกันคนละหลายเที่ยวนะ ปั่นเสร็จแล้วก็ไปนั่งทานกาแฟกันตรงตรงนั้นนะคะ บรรยากาศดีค่ะ แสงอาทิตย์กำลังส่อง แชร์แชร์ขอบคุณค่ะ อันนี้เรามาดูเมนูนะคะ เอาพ่อกินโอวัลตินเรียบร้อยแล้ว เมนูที่เราซื้อมาระหว่างทาง อันนี้จะเป็นแกะออกจากถุงหน่อย เขาเรียกพิซซ่าเวียดนามอ่ะ เมื่อกี้ก็ยืนดูเขาทำอยู่ <laughs> อันนี้ค่ะ พิซซ่าเวียดนาม พิซซ่าเวียดนามนะ คุณเหมียวเอาไปทำนะคะ สวัสดีค่ะคุณหนุ่ม พิซซ่าเวียดนามนี่ก็จะเป็นเอาเข้าแผ่นแผ่นข้าวเกรียบเวียดนามเนาะ มาอังไฟเป็นเตาถ่านนะคะ แหมมีหัวใจรัวๆมาหลายอันเลย อ่า คุณเวเนต อ่า หัวใจรัวๆมาหลายอันเลย ก็จะมี อ่า ข้าวเกรียบ ไอ้ ไอ้แผ่นข้าวเกรียบอะค่ะ ที่เขาซื้อมาเป็นซองๆเนาะ ไปวางบนเตาถ่าน เสร็จแล้วก็ใส่ต้นหอม ใส่ผักชีนะคะ เอาเข้ามาอังไฟก่อน อังไฟให้แบบแผ่นมันสะดุ้งนะ แล้วก็ใส่ต้นหอมใส่ผักชีนะคะ มองเห็น มองเห็นกันไหม นะคะ สวัสดีค่ะพี่นา อ่า ยุ้ยยุ้ยเข้ามา ก็ เสร็จแล้วก็เอาไปอัง อังไฟให้สะดุ้ง เสร็จแล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีนะ แล้วก็ใส่ หอมเจียว หอมเจียวที่เขาเจียวไว้แล้วนะ ใส่ถ้วยนะ น่าจะสดนะวันนี้นะ ไม่ได้แต่งหน้าเลย <laughs> ก็มาออกกำลังกาย ใส่หอมเจียว แล้วก็ใส่ เอ่อ ตอกไข่ ตอกไข่ใส่ แล้วก็ อ่า ทำเหมือนโรตีเลยค่ะ ก็คือ เอา เอาไข่ ตีตีไข่บน บนแผ่นนั้นนะ แล้วก็ใช้ไข่ เอ่อ อะไรนะ แผ่ไข่ให้เป็น ให้เต็ม ให้เต็มแผ่น แล้วมันก็จะออก แล้วมันก็จะ สุกใช่ไหมคะ เสร็จแล้วหน้าของพิซซ่าเราก็จะใส่ตามที่เราเลือกเลย เขาก็จะใส่ อ่า อยากเลือกแฮม ปูอัด เขาก็แบบหั่นมาเป็นแผ่น ใส่หมูสับนะ หมูสับ แล้วก็ เอ่อ อะไรนะ หมูยอนะคะ หมูยอ หมูยอ แล้วก็ อังไฟไว้สักพักจนไข่สุก มันก็จะได้มาเหมือนคล้ายๆไข่เจียวนะ แล้วก็มีซอสอยากจะเอาอะไรก็ ทาไปเลย ทำง่ายมากเลย ทำง่ายมากเลยนะคะ ก็ ยังไม่ได้ลองทานเลยน่าจะอร่อยนะคะ อันนี้อันที่หนึ่ง ไปแล้ว นึกแผ่นหนึ่งเท่าไหร่นะ ลองทายลองทายกันแผ่นหนึ่งเท่าไหร่ สามสิบบาทค่ะ แผ่นหนึ่งสามสิบบาท เป็นอาชีพได้เลยนะ เขาบอกว่ามีบางคนมาสั่งเป็นสิบแผ่นเลยนะคะ มองไม่ค่อยเห็นนะ อ๋อ นี่ไฟสองหน้า นี่พระอาทิตย์สองหน้า ส่องไป ส่องมากไป สั่งเป็นสิบแผ่นเลย แล้วก็คนที่เดินวิ่งวิ่งแถวนี้ก็ ก็ระหว่างทางเดินกลับบ้านก็หิ้วไปคนละอันสองอันนะ ก็คือทานกับกาแฟน่าจะอร่อยนะ เดี๋ยววันหลัง เราจะเอากาแฟมาเอง <laughs> เดี๋ยววันหลังเราจะเอากาแฟมาเอง อ่า อันที่หนึ่งไปแล้ว นะคะ เราก็จะนั่งทานกันตรงนี้แหละ มันเป็นระเบียง
อยู่วางพื้นทำไมแล้ว วางบน
เป็นระเบียง
วางบน
ติมนึกว่าให้ติมใช่ไหม
ไม่เอาไม่เอา
แล้วก็จะมีขนมกล้วย ระหว่างทางมีขนมกล้วยเป็นของชาวบ้านเนี่ยค่ะ ขนมกล้วยเนาะ นี่ นี่ขนมกล้วยนะคะ เมื่อวานขนมสอดไส้วันนี้ขนมกล้วย เอาลองแกะสิพ่อลองแกะดิ คือทานอร่อยมากอ่ะ มันไม่หวาน มันน่าจะเป็นกล้วยแท้ๆเลย สวัสดีค่ะฝน ป้ามะลิ แกะสวยๆสิ อ่า อันนี้ขนมกล้วย แหดีๆ ว้าว นี่นะคะ ขนมกล้วย ว้าว ยั่วยั่วตลอด อันนี้ขนมกล้วย ขนม
มานมาน
กล้วยเนี่ยคือแถวนี้ก็จะมีต้นกล้วยเยอะเลย เดี๋ยวจะถ่ายระหว่างทาง นู่นๆเห็นไหม เห็นต้นกล้วยไหม ก็จะมีกล้วยขายตลอดทางเลยนะ ก็เขาก็เอา วัตถุดิบพวกนี้แหละมาทำเนาะ ไม่ได้น่า ไม่น่าจะทำยาก มะพร้าวก็ต้นมะพร้าวแถวนี้ เขาไม่เคย คนแถวนี้เขาไม่เคยออกไปตลาดนะคะ บอกไม่ได้ออกไปตลาด ก็คือ เดี๋ยวจะวันหลังจะพาไปชมสวนเขา เขาเชิญอยู่เนาะ อ่า มีสวนนี่คือปลอดสารพิษ เขาเอาน้ำอะไรนะพ่อ
น้ำสะเดา
น้ำ น้ำสะเดา
น้ำสะเดาน้ำหมักสะเดา
อ่าหมักไว้แล้วก็ ทำเป็นปุ๋ย หรือก็ทำเป็นแบบเหมือนยาฆ่าแมลงอะเนาะ
ป้องกันแมลง
เออป้องกันแมลง
ไม่ได้ฆ่า
ไม่ได้ฆ่า ป้องกันแมลงก็คือราดเอาน้ำนั้นน่ะ ราดต้นไม้ ก็เลย เขาเรียกว่าปลอดสารพิษไหมแบบนี้ น่าจะปลอดสารพิษอยู่เนาะ เออ อันนี้อันที่สอง เอ่อ คนแถวนี้ก็จะเป็น คนที่ เอ่อ เป็นเจ้าของพื้นที่ที่นี่เลยนะ เป็นเจ้าของ สิบไร่ ยี่สิบไร่เลยนะคะ บางคน บางพื้นที่เนี่ยเขาก็บอกว่า เอ่อ ลูกๆก็ขายให้กับ เอ่อ คนทำหมู่บ้านแถวนี้ไปหมดแล้ว มันก็เพราะว่าพ่อแม่ก็ตายหมด เขาก็ไป เอ่อ ซื้อบ้านซื้อช่องอยู่ที่อื่นกันนะ คนที่อยู่ที่นี่ก็ยังที่ ที่เป็นเจ้าของพื้นที่อยู่เขาก็เหมือนว่าไม่รู้จะไปไหน ก็คือมีคนมาขอซื้อที่เหมือนกัน แต่ก็แบบว่าไม่กล้าขายเนื่องจากว่ากลัว กลัวเขาจะหลอกนะคะ ประมาณนี้นะ ได้ข้อมูลมาแบบนี้ แต่ว่า อืม ถนนที่ ที่คนขี่จักรยานอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นถนนที่เพิ่งทำโดยกทม ก็คือเหมือนกทมเข้าเข้ามาสำรวจ แล้วก็มี มี เอาวางไว้ก่อน หิวแล้ว พอมันมาอยู่ใกล้ๆจมูก มี เอ่อ สำรวจแล้วก็จะมีดินลูกรังเนาะ ก็กทมก็ใจดีมากเลยนะคะ ชอบไป <laughs> ไลฟ์ไปยืนไป <laughs> กินแล้วไม่อ้วนเคยอ้วนไม่กลับมาอ้วนอ๋อ <laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะไม่อ้วนแล้วตอนนี้ไม่อ้วนแล้วก็เอ่อออกกำลังกายนี่อ่าพูดถึงดินลูกรังก่อนตอนนี้ก็คือจะเป็น ตอนนี้ก็จะเป็นถนนแล้วกทมใจดีเนาะก็มาลาดถนนให้ยังเหลืออีกอันนึงที่ชาวบ้านแถวนี้เขาอยากให้ทำก็คือว่าคลองที่กั้นระหว่างตรงนี้เห็นคลองไหมคะ เห็นคลองตรงนี้ไหมคะจะมีคลองอยู่แล้วก็จะมีกลิ่นน้ำเสียเนาะเนื่องจากว่าฝั่งนู้นนะคะก็จะมีหมู่บ้านหมู่บ้านที่เขามาซื้อบ้านอยู่เนาะก็จะทิ้งพวกขยงขยะมันก็มีบ้างใช่ไหมคะมันก็จะทำให้เหมือนน้ำมันก็ไม่ได้วนอ่ะมันก็ทำให้มีกลิ่นน้ำเสียขึ้นมา ชาวบ้านเขาก็อยากให้มาปรับปรุงตรงนี้ด้วยคิดว่าก็น่าจะทำเนาะเพราะว่ามีหลายครอบครัวที่อยู่แถวนี้ที่ยังยังอยู่ยังใช้ประโยชน์แล้วก็มีที่ดินของเขาอยู่แถวนี้นะคะ แล้วก็เอ่อ มีคนก็คือเขาก็จะเปิดให้คนเข้ามาเที่ยวนี่ก็คือนี่คือวันปกติเออวันที่เขาบอกว่าคนไม่ค่อยเยอะนะแต่คนที่พี่ลี่ก็ว่ามันเยอะเนาะเพราะว่าเห็นไหม
ไม่ใช่ปกติวันอาทิตย์
ดูคน
เข้ามาเสาร์อาทิตย์ไง
ไม่ไม่คือปกติเข้ามาเสาร์อาทิตย์กันแต่ว่าอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่ไม่ปกติเนื่องจากคนน้อยนี่คือคนน้อยแล้วนะแต่ก็แบบว่าโอ้โหมีคนมาเล่นนกเนี่ยคือนั่นเป็นรถที่แบบเล่นนกนะ
อืม
นั่นเห็นไหม
คนเลี้ยงนก
คนเลี้ยงนกนะ เห็นไหมอันนั้นคือเขาฝึกเขาฝึกได้ยินเสียงไหมคะเขาฝึกนก
คนเลี้ยง
เดี๋ยวมีอยู่ตัวหนึ่งที่มันเชื่องมากเลยชื่อพุดดิ้งมันเมื่อกี้มันก็บินมา
ดิ้งแล้วก็มาร
มาหาเรานะคะ
มารจะมาคอ มารอะไร
อ๋อ คุณเมียบอกว่าคนลี่กับสามีไปทำช่อง YouTube พาเที่ยวได้อะไรขนาดนั้นเลยเหรอคะ <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ อ่า ก็จะแบ่งปันบรรยากาศคืออยากให้เข้ามาเที่ยวเพราะว่า คนชาวบ้านแถวนี้จะได้มีจะได้มีอะไรเนี่ยเขาเรียกรายได้เนาะรายได้เพราะว่าเขาก็ ไม่ได้ ขายของแพงเนาะเมื่อกี้ เมื่อกี้ขนมกล้วยนั้นกี่ห่อนะ
ยี่สิบบาทเองอ่ะ
ห้าห่อยี่สิบบาท ห้าห่อยี่สิบบาทอ่ะถูกมากเลยนะถ้าไปซื้อข้างนอกก็ตกห่อละสิบบาท ประมาณนี้นะแล้วก็ไม่ได้กินกล้วยที่แบบเพียวๆแบบนี้ด้วยนะ เดี๋ยวจะกินยั่วเดี๋ยวเดี๋ยวบอกว่ากินยั่วนะเออประมาณนี้ สวัสดีค่ะโจง เพื่อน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 พยาบาลที่ที่มอเข้ามาดูสวัสดีนะคะ อ่าประมาณนี้ อันที่สองสองแล้วนะสองแล้วนะ อันที่สามของเราก็คือที่ขาดไม่ได้ อ๋ออันนี้คือเราพกมาเอง ที่ขาดไม่ได้คือเมื่อกี้เรามีโปรตีนน้อยเนาะเราต้องเน้นโปรตีนตัวนี้ค่ะตัวนี้ตัวนี้ นี่ นี่มา พร้อมเช็ค โปรตีนของคนของพี่ลี่ก็จะมี คือนี่อันนี้เป็นช่อง Facebook เนาะก็จะติด เวลาไลฟ์ก็จะติดพูดโค้ชลิลลี่ใช่ไหม <laughs> ไม่ได้อยู่ในเพจ <laughs> โปรตีนนี่คือใช้เป็น shake เขย่า น้ำกับน้ำนะคะสามร้อยซีซีเราก็พกน้ำมา เดี๋ยววันหลังจะพกเสื่อมาด้วยพกน้ำค่ะ เขย่าในซองนี้ก็มีโปรตีนยี่สิบกรัมคนแก่แล้วอย่าลืมทานโปรตีนนะคะแก่เนาะเราสูงวัยเนาะเราสูงวัยสวัสดีค่ะจอมเราสูงวัยอย่าลืมทานโปรตีนโปรตีนซองนี้มียี่สิบกรัมนะคะเอ่อมันผสมโดยไม่ต้องไปชั่งตวงวัดอะไรมันอยู่ในซองนี้เลยเนาะก็อันนี้คือได้เป็นวันนี้ได้เป็นรสวานิลามา เมื่อวาน ปกติชอบทานรสรสช็อกโกแลตนะคะแต่ก็คือสลับกันบ้างเพื่อที่ไม่ให้มันเบื่อก็จะเป็นในซองนี้จะมีโปรตีนกับ คาร์โบไฮเดรตดีนะสัด อยู่ในสัดส่วนที่เท่ากันที่เท่ากันนะผสมกันหนึ่งต่อหนึ่งแบบว่าเป็นคาร์โบไฮเดรตดีนะไม่ไม่เอาคาร์โบไฮเดรตที่ไม่ดีมาคือเวลาที่เรากินอาหารปกติเนี่ยมันจะมีทั้งแป้งดีกับไม่ดีเนาะเข้าไปในร่างกายแต่ในซองนี้มีมีดีอย่างเดียวมีแต่ของดีๆมีสิ่งดีๆไม่มีโทษเดี๋ยวเราจะเขย่ากินกันอันที่สามแล้ว อันที่สี่ก็จะพก เดี๋ยวหลังจากกินสวัสดีค่ะพี่นุ้ยไม่ได้ไประยองเลยกลัวโควิดไม่ได้กลัวหรอก แต่ก็คือแบบว่าอยู่ในที่ safe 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 zone ดีกว่าเนาะ อ่านี่ก็จะเป็นวิตามินของตัวเอง คือสูงวัยก็ต้องพกพกกล่องยาแต่ไม่ได้เป็นกล่องยาที่เป็นยาประจำตัวนะคะนี่เป็นวิตามินที่ดูแลร่างกายทั้งหมดเลยนะคะอันนี้ก็จะมี <coughs> ไวสแปนเมื่อวานไลฟ์ไวสแปนไปแล้วใครไปไปดูไลฟ์ได้ว่ามีประโยชน์ยังไงเดี๋ยวว่าหลังไลฟ์ไลฟ์ใหม่ ไวสแปนแล้วก็มีอาสีเหลืองๆนั้นก็จะเป็น เอ่อ LifePak นะคะ พ่อก็มีเหมือนกันก็จะมี LifePak แล้วก็สีขาวเนี่ยก็จะเป็น R Square นะคะเป็น คือทาน ageLOC หมดเลยก็คือเปลี่ยนอ่าปรับปรับปรุงร่างกายระดับยีนเพราะว่าจริงๆตั้งแต่เล็กจนโตนะเราไม่เคยทานวิตามินก็เคยทานเหมือนกันนะแต่ไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันร่างกายมันดีขึ้นแต่พอเรามาทานพวกนี้ก็คือจะทำให้เรารู้ว่าร่างกายเราอะดีขึ้นมากๆเลยนะมีไวสแปนแล้วก็สองเม็ดสี สีส้มนั่นสีส้มนั่นจะเป็นทีกรีนเก้าเจ็ดนะคะทีกรีนเก้าเจ็ดเนี่ยจะเป็น อ่า ชาเขียวที่สกัดเอาคาเฟอีนออกหมดแล้วนะคะมีแต่ของมีประโยชน์นะที่ทานเข้าไปเนี่ยนะอ่ะ ครบแล้วเช้านี้แต่ว่าเดี๋ยว พ่อกินโอวัลตินไป ติมกินอะไรจ๊ะติมกินไก่นะคะติมกินไก่โอเค วันนี้ไลฟ์แค่นี้เดี๋ยวจะทานอาหารก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะไปขี่จักรยานสักสองรอบสวัสดีนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันนะคะพี่นวยเก็บของไว้แล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะรอบหน้านะคะสวัสดีนะคะ